สวัสดีค่ะพี่เพื่อนชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ค่ะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเรานุ่นอยู่กำลังกวาดถนนตะกี้ทำดินหล่นลงไป คือ ทำไม้ แกลากไม้ไม้มันอยู่ตรงนี้ต้นนึงแกดันลงไป เก็บถนนแล้วก็จะเก็บขอบนี้นะคะ รถเขาก็รอเข้าทางอยู่ ฝั่งเขานิดนึง คือมันเกะกะค่ะ แกต้องเก็บออกไปไว้ข้างๆให้หมดเลยนะคะ มันมาละทางนี้ แล้วก็จะเหลือ นี่นะคะ เหลือฝั่งนี้ส่วนนี้ เหลือไม้ท่อนนี้นิดนึง เก็บริมนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าฝั่งนู้นแล้ว ขอบนู้นนะคะ เหลือครึ่งหนึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งข้าง อ๋อ นึกว่าใคร บางหนานบางหนานแกขึ้นสวนแก ปกติเห็นขี่มอไซค์ลายๆค่ะ วันนี้ขี่รถ <laughs> จี๊ปมาอ๋อ แปลกๆค่ะ คือมันไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ โอ้ ดูเจ้ายักษ์ผ่าซีกเลยค่ะไม้ ตะกี้ใบมีด ผ่าซีกเข้าไปเลย นี่นะคะ ฝั่งนี้ นี่เดี๋ยวก็จะเก็บให้หมดเลย นี่นะคะ ฝั่งนี้เรียบร้อยไปครึ่งหนึ่งละ ก็เหลือเดี๋ยว เดินตามรอยเจ้ายักษ์เป็นอย่าเดินง่ายค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่อ้นขับแกก็จะ ลงจานให้อีกรอบนะ ที่เป็นรอยอยู่เนี่ยค่ะ เราจะไม่ปล่อยแข็งไว้อย่างนี้นะคะ ระหว่างทางตอนแกออกค่ะ แกกลับ เสร็จแล้วนะ แกจะวนรอบให้รอบหนึ่ง วนไปเลย มันจะได้แบบสวยงามนิดนึง นะคะ หรือแกจะเก็บให้ก่อน ไม่น่าใช่หรอก เพราะเดี๋ยวแกต้องวิ่งมาอีก เนี่ยดี้นี่ใส่เสียมากเลยค่ะ คิดเองเองนะ เนี่ยนะคะ เป็นจานของเราโอ้ยต่อไม้ ไม้ที่กองไว้นะคะเขาเกะกะ ดันลงไปเลยค่ะ ลุงคนที่ปลูกสับปะรดแกบอก แกไม่มีเวลามาเก็บมาเผา กองไว้อะ เดี๋ยวเพื่อนขับแกน่าจะกวาดแล้วแกก็จะ ดันลงไปเลยนี่นะคะ ฝั่งนี้ครึ่งนึงละ สวยงามนะคะ เป็นร่องเลยเห็นไหมเป็นแถวเลยแนวตรงด้วย เห็นไหมคะมอง นี่ ฝั่งนู้นนะคะจานสาม ลงละยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ลงจานเจ็ด ดูคอยดูเพื่อนขับแกจะเวียนทางไหน เวียนซ้ายเวียนขวา อ๋อ ฝั่งนี้ยังเหลืออีกเที่ยวหนึ่งก่อน มันยังไม่หมดนะคะ อีกรอบหนึ่ง ติดขอบถนนเลยค่ะ ขอบทางแล้วนะ เก็บให้หมดเลย เพื่อนขับ เราก็เดินยากเนาะ ซ้ำค่ะ แตก เมฆบังดวงอาทิตย์ดีมากเลยค่ะ ไม่มีแดด นี่ตอนนี้บ่าย ช่วงบ่ายบ่ายกว่า ถ้าเมฆไม่บังนะคะ ดูนี่เมฆบัง แดดจ้าเลยค่ะ กวาดให้เลยค่ะเที่ยวนี้ ลุกนะคะ เก็บนี่ดินยังติดจานอยู่นะ จานหน้าเรา มีดินนิดหน่อยเกาะอยู่ เพราะดิน ข้างล่างมันจะเปียกๆหน่อยอยู่ มันยังไม่แห้งแบบแห้งกริบสักทีเดียวนะคะ นี่นะคะ กวาดก่อนนะคะ กวาดออกไปข้างขอบ อีกรอบหนึ่งก่อนได้ถ่ายทางนี้ โอเค คือลุงแกก็ไม่มีเวลามาเผาอะเนาะ เมื่อเช้าเจอแก แกบอกก็ไม่มีเวลา กองกองไว้ก็ได้ ก็จำเป็นอะนะคะ ได้ถ่าย ดูกอง รากไม้เศษไม้ตอไม้ค่ะ เขี่ยออกไปพ้นทางก่อน จะได้ไถสะดวก นะ คลองนี้ได้ ก็ลงจานสามก็กวาดมากองตรงนี้จากที่ไถเสร็จแล้วโอเคไว้ก่อน มันพูดยากเนาะเขาไม่มาจัดการให้ จริงๆถ้าเผามันก็ไหม้หมดแล้วค่ะตรงนั้นอะผุหมดแล้ว มันจะผุมันเป็นแบบ เนี่ยค่ะ กองนู้นก็อีกกองนะคะ มันกวาดลงข้างทาง ข้างที่ไถเสร็จแล้ว นะคะ มันตอใหญ่อะตรงนั้นอะ ข้างหน้านะมี เราจะลง โอเคค่ะลงเรื่อยๆค่ะ ก็ลงไปกวาดไปนะคะ ลงไปเรื่อยๆ ค่ะเสร็จแล้วนี่ลงด้านล่าง ไม้ยังเต็มอยู่เลยค่ะดู มันเป็นไม้นะคะตรงนี้ นานที่มันไม่นั่นไปเพราะไม้มันขวางจานเรา วิ่งตุ๊ปัดตุ๊เป๋ ตรงนั้น ต้องถอยมากวาดอะแล้วถอยมาซ้ำอีกรอบ ตรงนี้กวาดก่อน อุ้ย มากค่ะ เดินยากจัง ตรงนั้นนะคะเป็นตอใหญ่ แต่มันก็เริ่มผุแล้วแหละ เดินยาก อันนี้ จานสามที่ลงไว้ แล้วฝนมันก็ตกด้วยนะคะ มันก็เลยเป็นเนี่ย เป็น เรียบๆแล้วจะเรียบแล้วฝนตกเยอะ อันนั้นที่ หญ้าคานี่คือตายยากจังเลยนะคะ เหมือนหนังเลย ไดฮาร์ด อันนี้หญ้าคา อึดมาก อึดฆ่าไม่ตาย ไม่รู้ใช้อะไรฆ่านะเนี่ย ถามลุงคนปลูกผักแล้วก็บอก ไม่รู้ใช้อะไร ใช้ดูดซึมมันก็ไม่ตายแกบอก ถ้าเผาไหม้ใช้ยาฆ่าหญ้าเผาไหม้มันก็จะไหม้แต่ส่วนข้างบนใช่ไหมคะ มันก็รากมันก็ยังอยู่ แต่ดูดซึมมันก็แบบมันตายแต่มันตายไม่หมดอะไรเงี้ยแกว่า ลุงคนปลูกผักนะคะแกบอกเออคือไม่แกปลูกไอ้นี่ ปลูกสับปะรดอะแกบอก คือเขาตายยากมาก แล้วขึ้นง่ายขึ้นเร็วนะคะ เนี่ยค่ะ เอาละ เจอไม้ โอ้เอ็นดู ไม้ตอใหญ่ค่ะ เราก็เดินตามลำบากนะคะมันเป็น ขรุขระขระอยู่ยืนตรงนี้นะคะ เม้าท์มอยกันตรงนี้ นี่ดูฟ้านะครึ้มๆแบบนี้ อุ้ยเมฆบังอยู่ไม่รู้ว่าจะมีฝนไหม วันนี้ เห็นเขาบอกว่าพายุจะเข้าอ่ะ แต่ไม่รู้เข้าวันไหนนะ ก็ลุ้นค่ะว่า ให้เราลงงานเก็บจานเนี่ย ลงจานให้เสร็จก่อน ค่อยเข้า นี่ให้ทำแกก็อ้อมอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวแกก็วนมาตรงนี้ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90 ฝากเพจด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่ใจดี แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ